สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะเนาะยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่พาพี่พาน้องมาลงสระคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะ
เราจะมาสู้กับลุงวง ที่ไม่มีทางหวังอะไร
มามาเล่นน้ำน้ำเด็กหน่อยจ้าพี่น้อง อากาศร้อนๆจ้าหาโมงแลงจ้า มาเบิ่งเด็กหน่อยเล่นน้ำนะคะมื้อนี้โค้ชบ่มาค่ะโค้ชหยุดว่าซ่านนะคะ ก็ได้ที่ของจอมจุนล่ะค่ะเป็นหยังว่าติ เพิ่นบ่อยากว่ายน้ำนะคะพี่น้องคะเพิ่นบ่อยากลงน้ำลึกนะเพิ่นย้านแต่ว่าน้ำตื้นน่ะลงได้ก็เอากระโดดเลยค่ะกระโดดเลยกระโดดตามไปเลย แต่อย่าเอาขาลงนะ จ้ะ เล่นน้ำได้ค่ะแต่ว่าว่าย ให้ว่ายบ่เอาค่ะ นี่ล่ะค่ะกับพ่อแม่นะคะเนาะก็มีพ่อมีแม่มีพี่นะคะคอยเบิ่งคอยดูแลคอยแยงนะคะอยู่ข้างสระอยู่ในสระก็มีจ้ะพี่น้องค่ะ ก็บ่ได้ซีเรียสอิหยังมากมายเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะผู้ดูแลนะคะคอย สอดส่องดูแลเบิ่งนะคะพ่อแม่นะคะแล้วก็ผู้ดูแลสระนำจ้านะคะ สำหรับสระนี่ก็เปิดทุกมื้อนะคะพี่น้องค่ะเปิดทุกวันนะคะ บ่ายสาม บ่ายโมงบ่ายบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะพี่น้องค่ะหรือว่าจะ ยามมื้อเช้าจั่งซี้ก็มีค่ะพี่น้องค่ะก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ให้พี่ให้น้องได้ชมบรรยากาศ น้องๆเล่นน้ำนำกันจ้า ทั้งน้องใหญ่น้องน้อยล่ะค่ะ
ทีม ทีมนี่ดูนี่ ทีมนี่ ทีม
แม่ดูหนู
เอาที่สบายใจค่ะ เอา มุดลงไปเลยลูกมุดไปก้นสระเลย
ถ้าจะมุดต้องอันนี้
มุดลงก้นสระนะ ทำเหมือนว่ายน้ำอ่ะทำทำเหมือนดำน้ำอ่ะ ไม่ต้องจับขอบสระมุดลงข้างล่างเลย
อ๋อ ใส่หน่อยใส่หน่อย
มุด ใส่ไม่ได้จับไอ้นี่อยู่
ใส่เอง
แล้วใครบอกให้ถอดล่ะคะ
พี่หญิง หนูคนอย่างเงี้ย กลับบ้านกลับบ้าน เนี่ยตรงนี้มันง่าย
เล่นแบบสบายใจแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
สอง
มุดลงข้างล่างสิคะอันนั้นอันนั้นอันนั้นเขาไม่ได้เรียกดำนะคะอันนี้แค่จุ่มหัวลงเฉยๆถ้ามุดถ้าดำน้ำก็คือดำลงข้างล่างเลยค่ะ
เอาไหมนะ จับโอ้ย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  เท้า อยากอยากมันจะโดนตกมา ฮะไม่แน่นอน
แล้วถอดทำไม เออเอาทำแบบนั้นแหละทำไปเลย เอาเลย เอาไปเลย ไปเลยแบบไปเลยไปเลยลูกไปเลย
โค้ชไม่สอนแต่หนูทำได้
ทำไปเลยค่ะเอาลองดู
ต้องก้มขาลงก่อนค่อยเงยหน้า
อ่าอ่า
แล้วก็แขนตัวแล้ว
ยัน ยันเลยค่ะยันไปเลย
ได้นะ
ได้สิมันนี่มั่นใจอยู่แล้วเออนั่นแหละเออ
หายใจไว้
ไม่ต้องไปกลัวน้องมันนี่ก็เหยียดขาออกสิเหยียดขาอย่างเงี้ย
เช็ดเช็ดหมดเลย
ชิดหมดอะไร เอาไหมเอาให้ได้เลยเอาให้ได้เลยไป ทำให้ได้ที่ตัวเองอ่ะเออไปเลย
โยนเองเล่นเองเนี่ย
ต้องเหยียดขาออกลูกต้องเหยียดขาออก ต้องทำให้ได้เหมือนโค้ชสอนน่ะ เอาเลย ไปเออไป มันจะไม่ได้ มันจะไม่ได้สักทีหรอกถ้าหนูทำแบบนั้นน่ะ หนูต้องทำให้ได้ค่ะ เอาเร็ว
ใจให้หน่อย
ใส่ไม่ได้
จ๋าจ้า ใส่ให้หน่อย
มาเร็วๆ
เพลงว่าพ่อไม่ได้ ทำพี่มั่งสิ
หลับตาดิ
ไม่ใช่ไม่ได้ ว้าว
ไม่ต้องเอาออกนะ คล้องคอไว้เลย ถ้าจะใส่ก็คล้องคอ ห้ามเอาออก
นี้ไว้ ทางนี้ไว้นะจะไม่เข้าตา
มุดเหมือนพี่เนี่ยเห็นมุดเหมือนพี่อ่ะ
แม่ตอนนี้
เห็นพี่ไหมเห็นพี่ทำไหม
อาริเกต
เนี่ยมุดเหมือนพี่เนี่ยเนี่ยเขาเรียกดำ
มา
ถ้ามุดแบบนี้เขาเขาเรียกทำเหมือนพี่เสื้อเขียวอะทำเหมือนพี่กางเกงเขียวนี่
โอ้ยโอ้ยเราจะเดินมาทำไมไม่ต้องเดินมาเลยพี่นาต้าเขาโดด
เร็วๆทำเหมือนพี่กางเกงเขียวนี่
พี่หรือน้องอะ พี่นาต้าหรือน้องนาต้า เออพี่นาต้าเขากระโดด
มาพี่มาพี่
ไปยัง
มาพี่
ไปอ่ะมองรับ
ขอหกโมง หกโมง พอแล้ว ไม่กันแกว่าพี่เจ็บนะพี่เจ็บนะ เอามาเล็กเก็ตหนา เจ็บนะ เอามาเล็กหนาหนา
สำหรับ ผู้ที่สนใจนะคะพี่น้องคะสนใจอยากว่ายน้ำก็มาได้เด้อค่ะเด้อนะคะอยู่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเฮานี่เองค่ะพี่น้องคะบ่ไกลบ่ไกลนะจ๊ะสระก็ประมาณที่น้องเห็นนี่ล่ะค่ะสระ ก็ถ้าบอกว่าใหญ่บ่ก็ ก็ถือว่า ใหญ่ใหญ่พอประมาณอยู่ค่ะพี่น้องคะแต่ก็บ่ได้ใหญ่มากมายเนาะก็คืออ่าส่ำประมาณว่าครอบครัวเล่นได้อะค่ะพี่น้องค่ะมีน้ำลึกแล้วก็มีน้ำตื้นนำค่ะพี่น้อง
หนีก่อน ฉันขอหลัง กันนักเลยขอโทษนะ
นี่แหละค่ะคือการเล่นน้ำนะคะเนาะว่ายน้ำนะคะ อยู่ข้างในจะมีเป็นห้องแอร์นะคะพี่น้องคะให้พี่ให้น้องได้นั่งพักเซานะคะพี่น้องคะให้พักเซาพักเอ่อรอนะคะรอน้องๆที่อยู่ค่ะที่เล่นน้ำนะคะพี่น้องคะถ้าผู้ใดมักคลิปนี้นะคะเด้อสำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ชอบคลิปนี้มักคลิปนี้นะคะก็ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้นี้ด้วยค่ะเด้อนะคะฝากกดไลค์ให้นำนี้ด้วยจ้านะคะจังใดก็ขอขอบคุณสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจค่ะเฮงเฮงอรวยๆปังๆกันสู้ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ love you บายบาย
อะไรอ่ะ
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำกันจ้า
เอามา